สวัสดีพี่น้องครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพิเศษสุดเลยครับผมครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ้งตัวนะครับรถในเชิงพาณิชย์นะครับเชิงรถสองตัวนี้จะเป็นรถต่อคอกนะครับต่อโครงเหล็กคันที่เห็นน้องเข้าตาหนาคันนี้นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นะครับตัวนี้ พี่น้องครับเอาไว้ขนสัตว์นะครับ พ่อค้านะครับพ่อค้างัวพ่อค้าควายนะครับผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างนะครับนี่คันนี้เลยครับผม เนี่ย คอกซิ่งเลยครับผมมีล้อแม็กข้างหน้าด้วยนะครับล้อในเชิงบรรทุก ข้างหลังนี่จะเป็น เพลาลอยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข้างๆครับผม เห็นไหมครับ ดูภาพนิ่งครับผมสวยงามนะครับ การต่อคอกต่อโค้งเดี๋ยวผมช่วยไปเบิ่งมิติของ พวกคอกนะครับเดี๋ยวเราดูโซนข้างหน้าเลยนะครับเขาแต่งแบบใด รีโวครับตอนเดียวเห็นไหมครับ ใส่ล้อเวลนะจะเป็นล้อเวลครับผมนี่ครับผม เจ๋ว เบิ้งข้างคางครับพี่น้อง ดูข้างคาง เดี๋ยวเบิ้งมิติด้านนี้ครับผม นี่แหละครับผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใดกำลังมองหารถที่เป็นต่อคอกต่อโค้งแล้วออกไปนะครับใช้บรรทุกของนะครับเบิ้งข้างหลังพี่น้อง เจ๋วปะครับ สุดยอดครับผม นั่น นี่เลยครับผมมีทางขึ้นของสัตว์เลี้ยงนะครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยผู้ใดสนใจที่เอาไปเฮ็ดแบบนี้นะครับได้เลยครับผมพวกเขา ทางบริษัทต่อได้ครับผม เนี่ย เพลาลอยนะครับ เพลาเก่าก็เอาขึ้นลูกค้านะครับ นะครับ เลยครับพี่น้องครับผม นี่เลยครับโจทย์ตัวแรกก็คือรถต่อ โครงเหล็กนะครับเพื่อบรรทุกสัตว์เลี้ยงนะครับผม งัวงามผู้ใดงัวงามไปผสมนะครับนี่เลยขั้นนี้ครับผมสุดยอด พี่น้องเบิ่งใกล้ครับผมนี่ เบิ้งช่วงล่างเขาครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมทักไปลงข้างหลังครับ ช่วงล่างของตัวนี้นะครับที่ต่อเพลาลอย เป็นไงพี่น้องครับผม ผู้ใดอยากสนใจทักมาเลยครับผม พิกัดเดี๋ยวสิปักหมุดไปให้เด้อว่าศูนย์อยู่หม่องไหนครับผม เอาดูคันต่อไปครับผม คันนี้ครับผม ต่อคันนี้ จะโค้งเล็กเหมือนกันครับพี่น้องแต่คันนี้จะเป็นการวิ่งพวก ขนผักนะครับขนผักไม่ค่าผักพ่อค้าผัก นะครับในตลาด ที่สนใจแล้วก็มองหานะครับตัวนี้ก็ยังไม่ใส่พวกเพลาลอยนะครับถ้าติดตั้งเพลาลอยก็หีได้ เฮ็ดให้ได้คือกันครับผม เห็นนะครับ เดี๋ยวเลยพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาวงมิติฟังนี่ครับผมฟังนี่อาจจะชัดกว่า ใส่ล้อนะครับ ใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับ นี่เห็นหลายคนครับที่ แต่งแบบนี้ครับผม เนี่ยเห็นหลายคนนะครับ ด้านหลังครับผม แจ๋วครับผม ความสูงน่าจะประมาณ1.20 เมตรครับพี่น้อง1.20 เมตรตัวนั้นก็สิประมาณคือซ้ำกันครับผม นี่เลยครับผมนี่เลยที่ลูกค้า ถามหาหลายคนเลยครับผมว่าทางศูนย์แต่งให้ได้บอนะครับแต่งพร้อมรับครับผมแบบนี้ครับผม เดี๋ยวบางครั้งมิติของมันครับเราก็จะได้ liner ให้ด้วยนะครับ หุ่นสวยงาม คันนี้นะครับผม นี่ครับผมเอางัวไปผสมเอาไปขายตลาดนัด นะครับ วัวเราจะได้ สบายครับใส่2ตัวก็ไปเลยอาลาดเลยครับพี่น้องครับผม ดูโซนข้างหน้าอีกรอบหนึ่งครับผม ถ้าพี่น้องสนใจนะครับผมถ้าพี่น้องสนใจอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับไลน์ทักมาเลย ผู้ใดข้อรถกลุ่มคอกซิ่งรถเชิงพาณิชย์นะครับ ทักมาเลยครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ